สวัสดี นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มี MT09 นะครับ วันนี้เป็นสีสีบรอนซ์น้ำเงินนะฮะ น่าจะเป็นเจนแรกนะครับ วันนี้ใช้รถมาประมาณ สามหมื่นกว่าโลแล้วก็มา setting โช้คหน้าใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับค่า Preload นะครับ ค่าความหนืดใหม่เลยนะครับ เพราะว่าของเดิมถูกปรับมาอย่างไม่ค่อยถูกต้องนะครับ ไปดูที่โต๊ะทำงานกัน อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับ โช้คก็เป็นของ MT09 นะครับ ไดก็บอกมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ สวยงาม อันนี้ก็เป็นน้ำมันเก่านะครับ สภาพก็ดำนะครับ ค่าความหนืดนี่แทบไม่เหลือนะครับ อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็สีก็น้ำมันก็จะใสๆนะฮะ สวยงามนะครับ ค่าความหนืดก็ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ถึงขั้นตอนการไขท้องนะครับ เพราะเราประกอบโช้คเข้าไปเรียบร้อย ไขน็อตนะครับ ทุกจุดด้วยมือเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ทำการไขทอร์กนะครับ อันนี้เริ่มจากตัวสำคัญก่อนนะครับน็อตเพลาล้อนะครับ อันนี้น็อตคาลิปเปอร์เบรกนะครับ เราก็ทำการทาน้ำยากันคายก่อนที่เราจะไขเข้าไปนะครับ